Oh, where have I been? Stupid silence. You've been standing right there all along, even though it's been unspoken so long. I'm on.
ในที่สุดเราก็มาสุดมุมพี่น้องค่ะ <laughs> ขอบคุณทุกกำลังใจเด้อใครเดี๋ยวก็สิปิดคลิปไว้หมองนี้แล้วนี่กดไลค์กดแชร์ในเด้อพี่น้องค่ะขอบคุณ FC ทั่วโลกค่ะขอบคุณทุกกำลังใจขอให้ทุกท่านมีแต่ความสุขสมหวังสมปรารถนาเด้อสุดแล้วค่ะเหยียบสุดบ่สุดดีดอก <laughs> บ๊ายบาย
ทุ่งนาประเทศ Denmark ทุ่งนาทุ่งข้าวสาลีนะพี่น้องคะงามงามเขียวโคตรโพดเลยพี่น้องคะเป็นดงเฮ้ยสวนเพิ่น <laughs> บ่แม่นเป็นดงเอ้ยบ่แม่น เอ้า นี่ค่ะขึ้นมาย่างทั้งที่แต่ว่าย่างทั้งทะเลเนาะ ย่างยากไหม มาฟังนี่สิได้ยังบ่นี่พี่น้อง สวัสดีพี่น้องป้องปลาไห่เขามาฟังนั่นนี่อุ้ยอันแม่นอันนั้นบ่นี่ หวานหวาน น่าจะใช่นะนี่ อุ้ยแล้วผักอันนี้ก็กินได้เด้อพี่น้องนี่เห็นบ่ค่ะเนี่ย นี่ อู้หลาย หักแล้วก็ลอกลอกลอกเด้อพี่น้องค่ะผักนี่เนาะกินได้ แต่ว่าเดี๋ยวบ่เก็บเด้อค่ะพี่น้องค่ะมื้อนี้เมื่อยแล้วค่ะ ตบท้ายคลิปนะคะตบท้ายคลิปท้ายบรรยากาศพี่น้องค่ะ ไปเบิ่งนี่ นี่กินได้นะคะมันผล กินนี่มันๆเนาะนี่มาต้องลอกค่ะ ลอก แต่ว่ามื้อนี้เดี๋ยวบ่เก็บค่ะหลายๆเนาะ ไม่สิเก็บบรรยากาศมันคือหลายค่ะ <laughs> โอ้ใจบ่ไหวอีกเด้เนาะ นี่ขนาดฝนบ่ตกเลยนี่ยังงามเนาะ เด็ดไปจักหน่อยดีบ่ฮึเดี๋ยวมีแต่หม่องนี้แต่ละอวบเนาะเห็นไหม โอ้ยต้องใส่ถุงมือพี่น้องมันเป็นขนนี่นี่โอ้ยบ่หรอก นะ นั่นเห็นบ่ค่ะ ชมบรรยากาศนี่แห้งเท่านี้เนาะผักบุ้งผักหอมนี่ก็ไม่ได้เก็บพี่น้องค่ะนั่นเขียวๆเห็นไหมนี่ นี่ เนาะไม่ได้เก็บค่ะเมื่อย พาพี่น้องกลับแล้ว <laughs> ปิดคลิปแล้วเด้นี่ถ่ายต่อจังหน่อยนี่ถ่ายบรรยากาศทั้งเทิงนี่พี่น้องเบิ่งใครอยากชมบรรยากาศเนาะ ผู้มักชมก็ชมไปค่ะพี่น้องค่ะทุ่งข้าวสาลีประเทศ Denmark นี่ เบิ่งเอานี่แหละเป็นแบบนี้แหละพี่น้องค่ะนี่เห็นบ่ห่วงข้าวสาลี <laughs> บ้านเฮาก็ปลูกข้าวเนาะนี่ค่ะนี่ไงนี่เห็นไหมเห็นไหม สะท้อนแสงมาพี่น้องค่ะ เป็นเงาเนาะ เอา ทางป้าเขา มีขนาดค่ะ <laughs> นี่ เอาเห็นสอง ยอดอ่ะให้คนเด็ด เนาะ โอ้จะได้อีกเพิ่มอีกบ่นี่นี่
โอ้ยเบิ่ง สิอดใจไหวบ่ล่ะมันงามไหม เอา พาพี่น้องย่างเลาะ กลับไปหารถ พ่อต้นนี่ไหมพี่น้องคะ โอ้ยผักกาดน้ำก่อนนี่แม่งาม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 ตุ่มๆนี่มีดก็ใส่เป้แล้วเฮ็ดได้ถุงมือหักได้บ่นอนนี่เนาะ เดี๋ยว พอใส่ถุงมือหักกันเนาะ ถุงมือกับ ทิศทางเลยจับมากกันเลยใส่เป็นทางนี้รถเนาะ <laughs> นี่พี่น้องคะนี่ หักนี่ เนาะ วาย ของแสบด้วยนี่ เนาะหักกับบกขาด นี่ค่ะ วาย นี่ ทางงามเลยเห็นไหมคะ กาดน้ำ แซ่บค่ะ เป็นยาสมุนไพรเขาก็ยัดมันลงไปน้ำกันเนี่ยเอ้าไปต่อ
เดี๋ยวมาฟังนี่ มาเห็นอัน กระเทียมค่ะพี่น้อง ดอกกระเทียม เอาเก็บตัวเนาะตั้งใจสิมาเอาดอกกระเทียมน้ำเลยค่ะพี่น้องค่ะแต่ว่า ย่างขึ้นมาทั้งโพ้นนี่เนาะมาต่ออีกซะเลยนี่ปิดคลิปไปแล้วก็เก็บต่อเนาะถ่ายต่อได้ค่ะ <laughs> เอานี่ค่ะพอได้อยู่เนาะ เอา เดี๋ยวขออนุญาต ถ้าโทรบอกแฟนนะกำลังย่างกลับเดี๋ยวนี้แต่ว่าหมองนี้ ยังพอหักได้อยู่ค่ะมันอ่อนอยู่ไหม เอา กระตากระถือ นี่ค่ะ เนาะ อ่อนเนาะ พ่อก็เก็บค่ะพี่น้องค่ะเนาะ นี่เห็นบ่ค่ะเห็นไหม มันอ่อนเนาะ แต่ว่าบ่อวบบ่อึมเนาะ เก็บไปเรื่อยค่ะนี่ห่างทางอุ้ยนี่ แก หักซ้ำหักได้เด้อพี่น้องค่ะเพราะว่ามันอยากแก่ อยากเห็นน้ำบ่เนาะ มันแสบได้นี่บ่สั่นบ่เก็บเลยเนาะพี่น้องเอาวางกระตาก่อน เกะกะเนาะ หักเอาดอกมันค่ะ โอ้ยค่ะ ค่าผักกาดน้ำ สงสัยต้องเอาขวดน้ำใส่ปีได้เนาะ เดี๋ยวค่อยใส่หักอันนี้ก่อนนี่ หักเอา ดอกกระเทียมกัน อยากได้กระเทียม ดอกกระเทียมโทน อุ้ย โอ้ยแก่ตัวนี้ โอ้ยแก่ โอ้ยพี่น้อง เบิ่งได้บ่นี่ หญ้าหวาน แก่ หญ้าหวานอ่อนอ่อน อ่อนแก่ พอยังเก็บไปพี่น้อง กระเทียม อ่อนๆ ทำผลได้ยังบ่ ว่าแต่เก็บฟังทางนี้ ไม่ให้พลาด มีอะไรเก็บค่ะพี่น้องค่ะผล <laughs> ทะเลกระดาษทะเลกระดาษทะเลเนาะแล้วจังพี่เขาก็ เทิงผู้แล้วรอดนี่แหละทีฮักเอาอยู่ดอกเนาะ ปลาน้ำบ่ เอา บรรยากาศดีบ่พี่น้อง ทางนั้นก็ปลูกอย่างน้อยเลยเนาะ
โอ้ก็ปลูกข้าวโพด ข้าวโพดค่ะพี่น้องคะ เป็นเบี้ยอยู่ โอ้สวนข้าวโพดพี่น้องคะ ข้าวโพด Denmark ก็มีเด้อพี่น้อง พูดอ่ะ สวนบักใหญ่เลย ย่างมาอีกมาพ้อหญ้าหวานอุ้ยหญ้าหวานว่าสันว่ากำลังสิเข้าไปเอาหญ้าหวานพี่น้องคะเห็นบ่คะ นี่หญ้าหวาน นี่ กระเทียมพร้อม เอาขวดน้ำก็เลย หักเอา แค่หญ้าหวานบางหันติดมือเหนียวนึบๆอยู่พี่น้องคะ เอาโอ้แกอยากแก้เรา เนาะอยากแก้ ไปหั่น ใส่ผัด เอาไปเอา หญ้าหวานก่อน นี่พี่น้อง หญ้าหวาน อุ้ย พี่น้องเอ้ย เอา หักเหนียวนึบมืออีกซะ นี่ อ่อนๆเลยหญ้าหวานพี่น้องคะ ขอบ้างมันนี่ก็เด้อเหนียวนึบ เหนียวนึบ ไม่ใช่ล่ะ นี่ค่ะ เห็นน้ำบ่พี่น้องคะ สะท้อนแสงเนาะ แกบอกเด้อ เอาวางนี่ก่อนยางติด นี่อยู่ใส่ละอีกอ่ะ เหนียว บ่ได้ใส่ถุงมือเนาะ เอาย่างกลับ รถละแม่กระทายต่อไม่ให้พ่อยังอู้ไว้เบิ่งการนี่ พี่น้องคะ อุ้ยมีบ่นี่ เอา เรียกเขามาเห็นพอดี เนาะ ขออนุญาตเอาใส่กระตาก่อนเด้อพี่น้องค่ะ
กระเทียมกับกระแดง เอาอย่างละหน่อยไปผสมผสานกันนี่ผักของเราพี่น้องคะเฮ้ยถ้าปุ่นบ่ต้องเบิ่งเนาะกระปุกกระโปด <laughs> เบิ่งทางนี้แหละริมทะเลนี่เนาะค่ะย่างไปเรื่อยๆส่วนสิไปฮอดรถก็สิได้หลายอย่างอยู่เด้อปลาน้ำบ่พี่น้องคะหญ้าหวานก็ได้บ่มีผักแซ่บผักนอผักบุ้งอีกชนิดหนึ่งบ่อยู่น้ำนี่แต่ว่าทางนี้คือบ่เห็นคือบ่คือปลาทางปุ่นนะโอ้หลายเนาะผักบุ้งผักบุ้งโคกก็บ่เห็นเนาะเอาปิดกล่องก่อนพอแล้วค่อยสิถ่ายพี่น้องคะเสียบแบตสิเบิดเอาย่างพอปิดกล่องก็เห็นโลดพี่น้องคะนี่แต่ว่ามันจะต้นจ่อยหรอวะกระเทียมมองเอสเอลเก็บบ่ข้างล่างเนาะนี่มองทางคนย่างขึ้นย่างลงพี่น้องคะเนาะแต่ว่าเอสเอลที่ห่างเห็นแต่ช่อดอกมันเนาะมาทางนี้อ่อนๆนะอ่อนๆก็อ่อนอยู่ได้พี่น้องคะหักดังป๊อกโลดเนาะพอได้อยู่อ่อนๆรวมมิตรเหรอผักเฮาในกระตาหน่อยหอยศอกอ่ะนี่ตายอยู่ค่ะแต่ว่ามันบ่อ้วนเด้อพี่น้องคะฝนบ่ตกใส่จะได้เนาะอุ้ยเจอผักกาดน้ำปัก <coughs> อุ้ยบ่เห็นเลยนี่พี่น้องคะนี่ก้อนนี่นี่เป็นจังไรล่ะพี่น้องคะ <laughs> เจ็บเด้แต่ว่าเอเดลก็ตาเต็มแล้วตาเต็มแล้วเอาไปต้นเดียว <laughs> ยางละนิดละหน่อยวู้มองนี่หลายแต่แต่ว่ามันแก่ต้องเด็ดอ่อนๆเด้อแก่มันหยาบต้องกินบ่ได้ไหมมันมีหลายอยู่นี่ทางอยู่ได้หลายเห็นบ่ค่ะเอาต้นอวบๆเนี่ยอวบบ่ได้โอ้ยอวบก็แข็งค่ะเนาะอวบก็แข็งจอยยังบ่แข็งเลยนี่เอ้าบ่ฮอดรถดอกนี่เนาะแค่แนมทางมาไปว่าคือย่างกลับแล้วบ่ฮอดรถจักเที่ยเนาะโอ้มองนี่หลายพี่น้องคะพี่เป็นปืดเป็นปืดเลยพี่เอาอีกจักหน่อยนี่ค่ะโอ้ไปบ่ฮอดไสดอกหมอนี่หลายเนาะแต่ว่าแก แก่ค่ะพี่น้องค่ะ แก่หมดแล้วแก่ก็เอา ช่วงมันอ่อนเนาะ ย่าง จอบซ่องเบิ่งอัน ผักติ้วส้มทางนี้ก็บ่มีเด้อพี่น้อง เนาะแต่ว่านี่เปิดกล่องมาให้ดังตีพี่น้อง อัน บางหัน ปิดกล่องก็เอา ถุงน้อยอันใส่ ผักไว้เครื่องนึงเนาะค่ะเพราะว่า มันหล่นกระตา แต่ว่านี่เห็นยังไหม หักเลยเนาะ อยากแก้บ่เนี่ยอุ้ยอันนี้อยากแก้เนาะ หญ้าหวานนะพี่น้องค่ะ โอ้นี่คืออยากแก้มันแตกดอกจนเปล่า โอ้ว่าจะเป็นเอาได้ท้องยอดค่ะ นี่ค่ะ เอา มีอีกบ่ ปิดกล่องย่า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 งไปพ่อกะเปิดกล้องค่ะพี่น้องคะต้องเซฟแบตกระเทียมกับกระดองกระแดงเนาะค่ะ เอานี่ดิ กำลังว่าจะปิดกล่องเลยเอาพี่น้องคะเดี๋ยวขออนุญาต เห็นบ่ค่ะ พี่เจ้าของหัก นี่ค่ะมันอ่อนหักดังปอกหลบเนาะ ตั้งไว้ก่อนเหนียวมือ เป็นเพียวมันเพียวกันเดี๋ยวก็ไปแช่น้ำเนาะอันนี้แก เอาได้ทำนี่ยังบ่เป็นกรอบบางไงโอ้ยเบิ่งได้สองยอดค่ะ <laughs> ได้สองยอด เอาสองยอดเอา ยางมาปิดกล่องครับ อีกน้อยนึงกับพ่ออีกพี่น้องคะนี่ได้บ่สองยอดนี่ว้ายได้อยู่ที่เนาะนี่งามๆค่ะเห็นบ่เอาหาก่อนอุ้ยอวบ นี่ เอาถอยหลัง <laughs> ถอยหลังก็ตั้งกล้องด้วยล่ะ นี่ เอาแหนงมันค่ะ เพราะว่าดอกมันจีบ ได้บ่ อยากแก้ได้เนาะ เอาโหลด ของแซ่บ ไม่ราคา เนาะค่ะ ได้จักหยอด 3-4 หยอดเด่น เหนียวมือขนาดได้บ่ได้ใส่ถุงมือพี่น้องถุงมือกับมาน้ำอยู่มันพ่อกระเทือนเนาะ เอาใส่ไปก่อน แพ็คใส่ถุง ในเป้ ส่วนหนึ่งไม่ถุงหน่อยเนาะใส่ถุงหน่อยใส่เป้ไว้ค่ะ เอาปิดกล่องอีกบ่นั่นว่าจะปิดกล่องเห็นบ่ค่ะเพราะว่าจะปิดกล่องนี่เห็นไหมเอ้ยปิดกล่องแล้วมันหมานเด้พี่น้องนี่ เห็นบ่ค่ะ ตอนนี้ย่างอวบเลยนี่เฮ้ยเอายาวๆโหลดนี่ นี่ หญ้าหวานเด้อพี่น้องมามามา ค่อยเอ็ดเอาหาเนี่ยเพื่อสิฮอดรถ เนาะ เพื่อสิฮอดรถ เลาะไปเรื่อย ตามชายเลพุ่นละเลิกๆพุ่นอยู่ข้างล่างพุ่นเนาะย่างย่างย่างเทิงย่างไงได้อพี่น้องคะบ่เมื่อยขาเนาะแต่ว่าเฮาสิไป เก็บคะน้าทะเลก็เลยต้องย่างข้างล่างเนาะ บัดที่นี่เฮามาจอบเบิ่งของทั้งโคกเนาะนี่ก็สวนข้าวโพดเนาะว้ายแม่นยังนี่พี่น้องแม่นบ่นี่สะระแหน่บ่นี่เดี๋ยวดมก่อนเบิ่งเด้อ ขิวบ่แม่น เหม็นขิวเชีย คือกันให้เนาะ
เดี๋ยวถ่ายทำขุดพูดล่ะพี่น้องคะเดี๋ยวยางมาจากขุนเด้อสุดมุมผุนดาพี่น้องคะ ยางมาหอดพี่แล้ว ใกล้แล้วนี่ ลำอะไรแล้วไก่เป็นความจริงแล้ว
น้องมัดอุโมงค์โอ้ยหมดป่ามาพี่น้องคะมาพอต้นอันนี้ไหม เออเอาจักหน่อยนั่น เห็นเป็นบ่ได้เด้อค่ะ <laughs> หมุดอุโมงค์มานี่ <laughs> พูดละเห็นบ่ค่ะมุดออกมาจากพูดละเนาะ บ่เห็นทะเลแล้วแต่ว่าเห็นเป็นอุโมงค์เลยมองนี่เนาะ พี่น้องเอ้ยเอเดลกะทีขอไลค์ทุกท่านเด้อฝากกดไลค์กดแชร์รัวๆเด้อพี่น้องคะขอบคุณทุกกำลังใจฝากกดไลค์กดแชร์ใกล้สิฮอดรถแล้วเอเดลกะสิปิดคลิปแล้วเนาะพี่น้องว่านะบ่ ออกมานี่มีทางลงมาผู้ไปฮอดสายบุญเนาะบ่เคยย่างบ่เคยขึ้นมาย่างเทิงๆนี่จักเที่ยไหมโอ้ยตายพี่น้องคะ เนาะ หญ้าตีนกับแก่ก็หลายหลาย เป็นทางอลอดอลอดเนาะ คนย่าง ได้ผักหลายอย่างอยู่เนาะ ใส่ไว้ในปีแน่ตรงนั้นนี่ หญ้าหวานแน่ผักกาดน้ำแน่เนาะ นี่ค่ะ เห็นบ่ โผล่ออกมาแล้วบัดทีนี้ อุโมงค์ ทึบโอ้ยยุงเริ่มมียุงแล้วเนาะ มาให้จักหน่อยสิได้พกยากันยุงเลยเนาะ ว่านะบ่ โอ้ลงไปนี่บ่มันสิไปหุ่น มันต้องมีทางลงแม่นี่ไหม ไปนี่ละทดลอง ไม่เคยก็ต้องเคย เนาะ อุ้ยพี่น้องเบิ่ง สนใจเนาะ ข้างทางเลย <laughs> โอ้ใจบ่ไหวเห็นเนาะเห็นเนาะยอดมันอวบๆไหมเอาเว้ย เหนียวมือเหนียว ผักชีลอมเนี่ย เอา จักหน่อย เนาะ เก็บทุกอย่างที่กินได้นะคะ มาเด้อ FC ทั่วโลกขอบคุณทุกกำลังใจคือเก่าล่ะพี่น้องคะเนาะก็ถูกใจประการใดก็ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้อง ขอโทษทุกคนขอโทษ FC ทั่วโลกถ้าไม่ถูกใจคำเว้าคำจาคำพูดคำจาเนาะพี่น้องคะว่าน้ำบ่เนาะคนเฮา ต่างคนต่างจิตต่างใจไปหุ่นเฮ้ยสิลงนี่พี่น้องคะมันคือมีทางอลอดนี่เว้ยมันคือสิหกแท้ขอเสี่ยงไปพี่ละ <laughs> ได้กับมีทางนี่เนาะไปอลอดมันทางนี่ล่ะ แต่มันสิไปสู้ไสล่ะ เอา พี่น้องคะ ขอบคุณหลายๆเด้อที่เขามารับชม ฝากเป็นกำลังใจให้ช่อง กำลังฝึกฝนเดินหน้าต่อไปพี่น้องคะบางนี่ก็มีทางเอาหลอดลงแต่ว่าไอ้เดี๋ยวไปพี่คือเก่าละ <laughs> มุดไปนี่ละพี่น้อง ไปหอดสายไปน้ำกันเนี่ย มา จีออกได้ มีทางให้ลงไปเลยบ่ จะบอกว่าได้ย่างกลับนะ หาหม่องทางลงทะเลเนาะ ว่าล่ะบ่มีทางลงอีหลีไปพี่ละ ไปนำทางอลอดอลอดนี่ โอ้พี่น้องคะ <laughs> ม่วน ม่วนบ่พี่น้องอยู่ในดง ได้ยินแต่เสียงบ่พอต้องเปิดผ้าม่านกั้งออกมาล่ำลาเป็นทางการเนาะค่ะเนาะ พ่อยังกะสิถ่ายไปเรื่อยละพี่น้องค่ะเอาไปตัดออกเอาเนาะว่าน้ำบ่ กับเฮ็ดพอประมาณเนาะค่ะ ขอบคุณเด้อพี่น้องค่ะ ไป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 สิไปบ้านนึงเฮาสิไปเก็บหยังต่อกะเบิ่งเวลาล่ะเนาะก็เบิ่งเวลา เวลามันค่ำก็สิเข้าบ้านค่ะ มุดอุโมงค์ออกมาแล้วออกมาแล้วโอ้มันออกมาหม่องหันอีหลีพี่น้องคะ บุกป่าฝ่าดงสู้ค่ะพี่น้องค่ะคนมันมักใจมันฮักเด้อพี่น้อง เนาะผู้ใดว่ามักก็เอสแอลมักเนาะคนทุกแต่ละคนมักคือกันเป็นไปบ่ได้ดอกเนาะมักคือกันเบิดมันก็แย่งกันนะเนาะ คือกันล่ะค่ะมักไผมักมันบ๊ายบาย
ชิมเลย